สวัสดีครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ลักษณะการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ การงานของคุณลักษณะจะไปได้ด้วยดี มีเกณฑ์การงานที่ค่อนข้างสบาย ราบเรียบ แล้วก็ ราบรื่นด้วยนะครับ มีความ ไม่ยุ่งยากหรือเหน็ดเหนื่อยมากจนเกินไป มีความรีแลกซ์ในเรื่องของ การงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับ มีความช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างดี ติดต่อเจรจาสื่อสารค่อนข้างประสบความสำเร็จดีนะครับ แล้วก็ไม่มีความตึงเครียดในเรื่องของการงานสักเท่าไหร่นะครับ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ และใครๆก็อาจจะฟังคุณหรือว่าเชื่อคุณมากขึ้นนะครับ หรือว่าให้ความร่วมมือกับคุณมากขึ้นนะครับ ขอความช่วยเหลือจากใครก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานดีนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ครับ ส่วนเรื่องการเงินของคนเกิดวันศุกร์ นะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ ท่านอาจต้องระวังระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าในเกณฑ์สัปดาห์นี้ท่านอาจมี การใช้จ่ายมากเกินกว่า กำหนดในสิ่งที่ รายรับของท่านจะได้นะครับ อาจทำให้หมุนเงินไม่คล่องนะครับ ในเรื่องของการใช้จ่าย อาจใช้จ่ายไปเรื่องกับการที่ค่อนข้างจะ สิ้นเปลือง หรือว่าอาจจะเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่ประสงค์กับสิ่งที่อยาก จะอยากจะได้หรืออยากจะทำนะครับ หมดเงินไปกับสิ่งที่ ไม่ค่อยมีประโยชน์มากนักนะครับ ไงก็ขอให้วางแผนการเงินให้มากและก็รัดกุมให้มากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้ครับ เกณฑ์ในความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่ อาจจะพบกับคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามที่มีความ ไม่ค่อยซื่อสัตย์หรือว่าอาจจะเห็นแก่ตัวหรืออาจจะพบกับคนที่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยดีนะครับ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่จริงใจ กับท่านนะนะครับ ก็ ยังไงก็ต้อง ศึกษาแล้วก็ดูการกระทำหรือว่าดูศึกษาดูใจกันให้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะถูกหลอกได้ในช่วงนี้นะครับ ยังไงก็ต้องรอบคอบแล้วก็ ศึกษาไตร่ตรองดูให้ดีนะครับ ก็จะ อาจจะผ่านทำให้ผ่านพ้นวิกฤต ในช่วงนี้ไปได้นะครับของสัปดาห์นี้ครับ